สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แนวทาง3รัฐลาวนะทุกท่านก็เข้ามา2รัฐแล้วก็หลุดเป็น1รัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผล แนวทางมาที่5ก่อนนะครับทุกท่าน เยอรมันนะครับทุกท่านเมื่อวานผมก็ไม่ได้ฟัน เลขเด่นให้นะทุกท่านนะ ก็ฟันเฉพาะ2ตัวนะครับ เยอรมันผลออก809ล่าง87นะครับก็เข้าตัว เจาะ87นะครับทุกท่านนะ ส่วนอังกฤษนะครับทุกท่าน ผลออก618นะครับล่าง92นะครับ เลขเด่นผมไม่ได้ฟันให้นะทุกท่านนะก็มา2นะครับแล้วก็มาตัวเจาะ29นะครับทุกท่านนะ ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ แนวทาง3รัฐนะครับทุกท่านคืนวันที่6พฤศจิกายน 2563นะครับ คืนสุดท้ายแล้วนะทุกท่านนะ ก็เจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับทุกท่าน เจ้าน้ำมันนะครับ มี FC บางท่านนะครับให้ผมบอกว่าไม่ต้องพูดทุกท่านนะ มันตอนนี้มันพูดติดปากแล้วก็จะพยายามไม่แค่พูดทุกคนกันแล้วกันนะเนาะ <laughs> เยอรมันนะครับเลขเด่นนะครับทุกคน8และ0นะครับ ตัวจอนะครับ81นะครับ87นะครับ89นะครับ82นะครับ และ85นะครับ08นะครับ07นะครับ09นะครับ02นะครับ05นะครับ เยอรมันนะครับผมฟัน8ให้นะครับทุกคน <laughs> จะพูดทุกท่านเรื่อยๆนะครับ 2ตัวนะครับฟันให้87นะครับ89ครับ และ82นะครับ08นะครับ07นะครับ และ09นะครับ3ตัว6ชุดนะครับ887ครับ889ครับ882นะครับ808ครับผม807นะครับ และ809นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับทุกท่าน เมื่อวานก็หลุดไปนะครับทุกท่านนะ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้3แล้วก็9นะครับ ตัวเจาะนะครับ31นะครับ30นะครับ38นะครับ35นะครับ 36นะครับทุกท่าน <laughs> ทุกคนนะครับ36 91นะครับ90นะครับ98นะครับ95นะครับ และ93นะครับ แนวทางรัสเซียนะครับผมฟันให้3นะครับ ทุกคน สองตัวนะครับฟันให้31นะครับ38นะครับ35นะครับ90นะครับ98นะครับ และ93นะครับ 3ตัว6ชุดนะครับทุกคน031นะครับ038นะครับ035นะครับ090นะครับ098นะครับและ093นะครับทุกคน ไปต่อที่รัฐอังกฤษนะครับ เมื่อวานนะครับ ทุกคนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมัน ก่อนที่มันจะดีดนะครับทุกคน มันปิดอยู่ที่626เลยนะครับ ถ้ามันไม่ดีดนะเมื่อวานเนี่ยแตก3ตัวเลยนะครับทุกคน อังกฤษนะครับวางให้เลขเด่นนะครับ2แล้วก็9นะครับ ตัวจอนะครับ29นะครับ21นะครับ โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าไหมครับโอ้โห หมาเห่าอะไรตอนนี้28นะครับตัวต่อไปนะครับ20นะครับ27นะครับ ตัวเจาะ9นะครับตัวเจาะ9 95นะครับ91นะครับ98นะครับ90นะครับ และ97นะครับ อังกฤษนะครับ ผมฟันให้นะครับทุก FC ทุกท่านนะครับผมฟัน95นะครับ2ตัวนะครับผมฟันให้29นะครับ28นะครับ27นะครับ95นะครับ90นะครับและ97นะครับ 3ตัวนะครับ ทุกคนนะครับ6ชุดนะครับ629นะครับ628นะครับ627นะครับ695นะครับ690นะครับ และ697นะครับทุกท่านนะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับ ถูกหวยและรวยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ